โอ้สมัยแต่กี้ตีกล้องหนังควายแต่ว่ามันม้วนแล้วแต่หนังหัว
แม่นตัว
ตัว เราขายเราก็สิขายตัว
ได้ก็จะเป็นมวนคนนี้แดงมันสิขาย
อ้อ
อีหมวยมัน
อ้อ
อีหมวยมันไป ไปเมาอยู่
แต่จะมาหมอปีหน้าว่าบ่ให้ขาย
เงื่อนดอก
เฮ็ดดอกเฮ็ดดอกไม้ประดิษฐ์
แล้วว่าไปขายแต่นั้น
จากดอกอันนี้
แล้วว่าสี
จากใบเตย
ว่าอยู่นั่นล่ะเราเอาเราเองเราก็บอกคือกัน
หอม
วันนี้เรามาเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเราว่าบ่ให้ขายดอกไว้ไว้ไว้ร้านมันไปแล้วว่า
นี่ครับวิธีการเฮ็ด
เราว่าไปของเราเนาะนอนบ่รับหน้า
ไปเราบ่ฮู้กันเราบ่เฮ็ดแนวใด
กับพุ่น แนวอันคนคนเดียวก็สิมาทำลายมืดบ้านมืดเฮือนมันลูกหลานสิกินมีหยังเราคิดว่าจังซี่ แต่เฮาว่าคันตู้ขายกูจะเจ้าขายก็ขายกระถุงกินนะนะทุกก็บ่พอดอกบ่ละสิได้ว่าหลายปานใดหกเจ็ดแสนเราก็เราสิได้ว่านั่น เออเราก็เลยว่าหน้ากะไว้ลูกไว้หลานมันเฮ็ดกินเขาบ่มีส่วนเกี่ยวของเขาบ่รู้เรื่องนำกันดีกว่าแต่ว่า
คันสิว่าเพิ่นไม่อีที่ค่ะก็เพิ่นนำถือของคือกัน
ติดอยู่แล้วมันคนละมือมันจะมีเรื่องใหม่ จังซี่ หมอนั่นกัน อันหมอติดคุกนั่นล้านกว่าละว่าเป็นล้าน
เฮ็ดดอกไม้จากใบเตย
แม่นบ่เป็นแสน
คนไหนเย็นเนี่ย มันมีคนตายอยู่แม่นบ่
มีตายคนหนึ่ง
อนาถที่เราตาย
คือจะว่าได้กันไหน
อนาถอนาถอนาถ
ว่าบักอันนั้นไทยสอบใต้
อนาถอนาถ อาอา
อาติ
อาอาเออ อา
อะไรซื้อกัน
ประดิษฐ์ประดิษฐ์ดอกไม้จากใบเตย
อาดากีฬา
ใหญ่
มันชื่อจะได้กว่าอาดากีจะได้กว่า
เอิง
อาถึงเหลือได้
สวยงามครับ
อนาถคนคนที่สอง
ผู้ผู้ตายเนี่ยชื่อน่ะ
คนที่สามอาอาคนที่สี่ลงปีหนัก
แม่นบ่
หอมกลุ่มเลยครับ
แม่บ้านแม่บ้านวันละเพิ่นบ่นี่
แม่บ้านมาลำเพิ่นเฮ็ดครับ
โอ้ผู้ช่วย
ประดิษฐ์ดอกไม้จากใบเตย
เดียวกัน อันเดียวกัน
นี่ดอกกระโดนงามงามเลย นี่ดอกกระโดนเด้อค่ะพี่น้องดอกกระโดน
ว่าปานสนะจ๊ะเห็นมาใกล้ๆเขาเกี่ยวมันงาม
นี่ดอกกระโดน
ดอกกระโดน
อุ้ยมีพญานาค
ว่าเป็นหนูบ่
ยักษ์เลยโอ้ยเห็นงามแท้
ทำกันยัง
เฮ้ย
ว่าหาเห็ดนั่น
มีหยังคือพญานาคคือหนูเห็น โอ้กุ้ง
เออ
โอ
เอออีหยังก่อน
้
จุ้งจุ้ง
หยังก่อนพ่อใหญ่นั่นแล้วว่าอีหยัง
โอ้งามเนาะล่ะ
จุงจุงจะจัง
จุ่มจ้ากั้ง
กั้ง กั้งกั้งกั้งบ่
กั้งกั้ง
บ่แม่นก็คืออันใบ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 ใหม่บ้านเฮามันสั่นมันเลยโตบ่ได้ยาว
จุ้งจุ้ง
เขาเฮ็ดจุ้ง
กั้ง
มันกั้งได้นี่
ว่านั่นล่ะ
บ่เป็นกุ้งนะเป็นกั้งนะ
จุ้งแต่ว่ามันไปบ่ฮอดจุ้งมันอันใบใหม่มัน
อืม
ได้ได้เป็นจัง
มันเลยได้เป็นจัง
นี่นี่กุ้ง นี่เจ้ากุ้ง กุ้งหนวดยาวเออนี่ใบไม้ยาว
ไม่เอาอ่ะ
<laughs>
เอามาแดกมาใส่ของบ่ได้สิเนี่ย
ไปนางสารแต่กุ้งบ่
ก้อยกุ้งบ่
เอ อสวยๆเนาะกุ้ง
ตามเนี่ยจะมองหน้า
เอาหยิบป้า
ไม่ก็ยัง
ปอปลาตากลม
ตัวนี้นก
ปลา
คือกัน
ป้าเพื่อนสินี่
ปลา
อุ้ยโอ้ป้า
ไปบ่ตัวนั้น
นี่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 นกนกนกแท้
นี่หอดตั๊กแตนตัวน้ำหมาบ่ตั๊กแตนก็มี
นี่นี่ นี่นกไอ้ตัวอยู่บ่ไง
อยู่ข้างในล่ะยายจ๋าแล้วหอยแม่เนี่ย
ไม่จ๋า
กั้งเพิ่นว่าบ่แม่นกุ้งเขาเอิ้นกั้ง
นกนก
นก นกบินได้เด้อครับนี่ปีกก็มี
เขาวงกตเขาวงกตเขาเขาคีรีเขาวงกต ว่ามีอย่างอ่ะ
มีหยังนี่ บ่รู้
ตั๊กแตน ตั๊กแตน
ดอกไม้หลากหลากสีนานาสายพันธุ์
อืมเราไปรักอยู่ตรง ทางวง
อืม
นางออกบอกเลย นางออกบอกไม่จะดอกไม้ออกเมื่อเลย
ดอกไม้อ้อมเขาวงกตได้เหรอครับนี่ ยี่สิบสองทั้งหมด ย่างวนหน้าวนหลังอยู่นี่ หลงป่าหลงดงเลยล่ะครับ เขามาได้นี่นี่ เขามาได้นี่บ่ต้องห่วงว่าสิหลง ว่าสิอึดตายบ่มี บ่อึดแนวอยากแล้วกินครับ มะฮวดข่าก็มีมะฮวดข่า